พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของวัดม่อนพญานาคกันนะคะ สวยไหมคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น
น่าจะมีร้านขายกาแฟข้างในด้วยนะครับ
ป๊าไปดูวังพญานาคตรงนู้นป๊าป๊า บริเวณนี้ก็ร่มรื่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟนะคะ สามารถเข้ามาทานกาแฟได้
วันนี้กาแฟไม่เปิดนะครับ วันนี้เขาปิดทำไฟครับ
อ๋อ ตรงนี้มีพญานาคนะคะ ครบวันเลยเนาะ สี่ครบวันเลย พระปางนาคปก ขึ้นไปดูข้างในนี่ป๊าป๊า ดูด้านในค่ะ ม่อนพญานาคนี่สร้างในพื้นที่ 18 ไร่นะคะ ก่อสร้างมาประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ยังมีบางส่วนต้องทำอยู่นะ ดูความสวยงามค่ะ มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ สาธุ อ๋อ ในนี้จะมี พระพุทธรูปทำด้วยคริสตัลนะคะ มีครบทั้ง 7 วันเลยนะคะ เยอะมากสวยงามมาก This is a Buddha crystal, a daily color of birthday. Each color represent the day you were born. Example, if you born on Saturday, you have to bow the Buddha purple color that represent for people who born Saturday. เนี่ยค่ะ จะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นด้วยแก้วนะคะ แล้วก็ครบสีเลยเนาะ สวยงามมากเลย In front of each Buddha image, there is a bowl. That means you can donate some money. It depends on you, whatever you want to do. สวยไหมคะ สวยงามมากเนาะ สาธุ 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 ด้านรอบทางนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระปางต่างๆประจำวันเกิดนะคะ ใครที่ศรัทธาพ่อปู่พญานาคมาเที่ยวได้นะคะ ที่วัดม่อนสันกำแพง อยู่ขวามือก่อนถึงน้ำพุร้อนนะคะ ว่าจะอยู่ตรงข้ามเทคนิคสันกำแพงเลย จะมีป้ายใหญ่ ๆ อยู่หน้าถนนเลยนะคะ